สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ไอที มีประโยชน์ทุกท่าน รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาและประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตความคืบหน้าเงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟส 3 กันสักหน่อยนะครับโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นนะครับที่มีอายุ 16 ถึง 20 ปี ตอนนี้รัฐบาลนะครับอนุมัติแล้วว่าจะแจกเงิน 10,000 บาทเฟส 3 โดยจะแจกเป็นเงินดิจิทัลและใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับ ใครได้บ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์เงิน 10,000 บาทเฟส 3 นะครับ 1. ต้องมีอายุ 16-20 ปี และลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐมาก่อนนะครับ 2. ต้องได้รับการอนุมัติและผ่านเงื่อนไข ซึ่งสามารถเช็คสถานะได้ผ่าน app ทางลัดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ต้องรอไปก่อนนะครับ 3. ใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ โดยมาในรูปแบบเป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ คนที่จะได้รับสิทธิ์เงินหมื่นเฟส 3 รวมทั้งสิ้นนะครับ 2.7 ล้านคน รัฐบาลคาดว่าเงินจะถึงมือนะครับ ในปลายไตรมาสที่ 2 ของปี 68 นะครับ หรือต้นไตรมาสที่ 3 ของปี 68 นะครับ เรามาดูไทม์ไลน์กันนะครับว่ากลุ่ม 16-20 ปีจะได้รับเงินเมื่อไหร่นะครับ 1 ปีนะครับเราจะแบ่งออกเป็น 4 ไตรมาสด้วยกันนะครับ 1 ไตรมาสจะมี 3 เดือนนะครับ สรุปได้ง่ายๆนะครับ ก็น่าจะเริ่มแจกในปลายไตรมาสที่ 2 หรือเดือนมิถุนายนนะครับ ถึงต้นไตรมาสที่ 3 ก็คือเดือนกรกฎาคมของปี 68 นั่นเองนะครับ ส่วนสาเหตุทำไมรัฐบาลถึงแจกกลุ่ม 16-20 ปีก่อน รัฐบาลเขาให้เหตุผลว่านะครับ กลุ่ม 16-20 ปี ซึ่งอยู่ในวัยเรียนนะครับ สามารถใช้เทคโนโลยีได้อย่างเข้าใจนะครับ และสามารถนำเงินไปใช้ในการซื้ออุปกรณ์การเรียนเพื่อแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองได้นะครับ ก็นับว่าเป็นข่าวดีสำหรับน้องๆหนูๆนะครับ ที่อยู่ในวัยเรียนที่จะได้รับเงินในรูปแบบเป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ตผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับ ซึ่งสามารถช่วยแบ่งเบาภาระให้กับผู้ปกครองได้นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ไอที มีประโยชน์นะครับ ก็ขอให้น้องๆนะครับ ใช้เงินอย่างมีคุณค่า ช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครองนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ